สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับกิ๊บเก๋พาเที่ยวค่ะ เนื่องด้วยช่วงนี้นะคะ เป็นที่ทราบกันดีว่าพี่น้องเราที่อยู่ที่ภาคเหนือ ภาคอีสานแล้วก็ภาคกลางเนี่ยกำลังประสบปัญหาอุทกภัยนะคะ มีน้ำท่วม หนักเลยทีเดียว แล้วก็เห็นท่านนายกเนี่ยบอกได้แต่ว่าให้ทำใจกันไว้ ตอนนี้พี่น้องเราอะนะคะ ก็เลยช่วยกันระดมทุนบริจาคทรัพย์สิน แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้เพื่อจะเอาไปช่วยเหลือพี่น้องที่อยู่ตามท้องที่ที่เกิดเหตุอุทกภัยนะคะ โอเคค่ะ ที่หนึ่งที่เก๋พามาวันนี้ที่พี่น้องเสื้อแดงกันมาช่วยกันตั้งจุดรับบริจาคนะคะ คือที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไง แล้วมีคนมาบริจาคของมากมายขนาดไหนไปค่ะ
ทุกวันที่แสงสีทอง ค้นหาดูโลกที่กว้างใหญ่ เจอแดดตัวดำขึ้นฟ้าลงน้ำเดินดิน ไปเที่ยวไปกินทุกที่อย่างนี้สบายใจ ไปเจาะไปคุยให้ลุยไปไหนไปกัน ก็ติดพันพันไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ท่องเที่ยวบันเทิงเรื่องราวข่าวสารเต็มจอ
ตอนนี้นะคะเก๋พบกับพี่ผู้ประสานงานที่อยู่ประจำเต็นท์ที่อนุสาวรีย์ชัยพี่ปุ้ยค่ะสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
พี่ปุ้ยคะวันนี้เราตั้งเต็นท์เนี่ยเราเปิดรับ ตอนนี้เราต้องการสิ่งของเครื่องใช้อะไรบ้างคะที่อยากให้มาช่วยกันบริจาค
ก็เป็นของเครื่องใช้ส่วนตัวแล้วก็อาหารแห้งต่างๆเลยนะคะเพราะว่าที่เราไปมาเนี่ยบางทีแล้วในเรื่องของการประกอบอาหารหรือว่าอะไรอย่างนี้ยังไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นพวก ไวๆพวกปลากระป๋องนะคะแล้วก็
พวกสำเร็จรูปที่ทานได้เลยใช่ไหมคะ
ของ ของสำเร็จรูปที่ทานได้เลยนะคะแล้วก็ เสื้อผ้าแล้วก็ของใช้อย่างของผู้หญิงผ้าอนามัยนะคะแล้วก็ของใช้ทั่วไปก็เป็นสบู่ยาสีฟันสบู่ยาสีฟันแปรงฟันของอะไรที่ที่ใช้ประจำตัวเนี่ยค่ะรับได้หมดค่ะ
อ่า แล้วแล้วนี่ตั้งแต่เราเปิดรับบริจาคเราได้เอาไปส่งสักรอบหนึ่งแล้วเรียบร้อยหรือยัง
เออเราส่งทั้งหมดตอนนี้ก็คือเรารับบริจาคเมื่อวันเรามาตั้งเต็นท์เมื่อวันจันทร์นะคะเมื่อวันจันทร์ตอนเย็นนะคะแล้วก็พอวันอังคารเนี่ยอังคารนี่เราก็ไปที่โคราชซึ่งโคราชเนี่ยเราก็ไปรถบรรทุกหกล้อแล้วก็รถปิกอัพหลังคาสูงสองคันนะคะวันนั้นที่เราไป
ก็คือทยอยกันไปหลายรอบแล้ว
ใช่แล้วพอมาอีกวันหนึ่งเราก็เป็นรถปิกอัพหลังคาสูงไปโคราชเหมือนกันแล้ววันนี้เนี่ยวันนี้นี่เราไปที่ลพบุรีค่ะ
อ๋อวันนี้ก็จะมีทริปไปลพบุรีอีกใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วอย่างนี้พี่น้องที่สนใจเนี่ยจะมาเนี่ยเต็นท์จะตั้งถึงเมื่อไหร่แล้วมาได้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะไรยังไงบ้างคะรายละเอียดที่จะมาได้
ก็ ก็เต็นท์เราเต็นท์เราก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดนะคะแล้วก็ เต็นท์ก็คือจะตอนนี้ที่คิดไว้ก็คือน่าจะถึงประมาณวันอาทิตย์
ถึงวันอาทิตย์นี้
วันอาทิตย์ใช่ค่ะแต่ว่าเราต้องดูสถานการณ์ก่อนนะคะว่าพี่น้องที่ได้รับความช่วยเหลือหรือที่เดือดร้อนเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ค่ะ อืม
คงจะต้องประเมินวันต่อวันนะคะ
ก็คือยังเป็นการเปิดรับไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ยังไงก็ใครแวะมาแถวอนุสาวรีย์นะคะก็มาได้
ใช่ไหมคะ โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะของเราเป็นคนเสื้อแดงนะคะที่รับบริจาคเป็นคนเสื้อแดงไม่ทิ้งกันนะคะแต่ในการที่เรา ไปให้สำหรับผู้ประสบภัยเนี่ยเราไม่แบ่งสีนะคะคือทุกสีนะคะที่เราให้เขาได้หมดนะคะ
ก็คือรับทั้งพี่น้องคนไหนเป็นคนไทยด้วยกันเข้ามาช่วยเหลือกันจะเอาของมาบริจาคก็ได้หรือแม้แต่ของที่เราเอาไปเราก็ให้กับพี่น้องคนไทยด้วยกันทุกคนในนามน้ำใจของคนเสื้อแดงไม่แบ่งสีทั้งนั้น
ใช่ไม่ไม่แบ่งสีค่ะไม่แบ่งสีนะคะค่ะคนไทยด้วยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ที่จุดอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยนะคะจะเต็นท์อยู่จะอยู่ตรงโรบินสันเก่านะคะถ้าใครว่างเนี่ยแวะมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงประเมินสถานการณ์กันวันต่อวันผ่านก็แวะมาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศข้าวของเครื่องใช้มากมายทุกคนมาช่วยกันจริงๆนะคะน้ำใจคนไทยไม่เคยเหือดหายน้ำใจน้ำใจเสื้อแดงที่มีต่อกันก็ไม่เคยเหือดหายเช่นกันค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นต่อนะคะไปไปไปดูกัน เก๋พาทุกท่านมาที่อิมพีเรียลลาดพร้าวชั้น หก นะคะ เนื่องด้วยวันนี้เนี่ยมีมินิคอนเสิร์ตเล็กๆ เป็นแค่งานแถลงเริ่มต้น เพื่อจะพี่น้องให้พี่น้องเสื้อแดงเนี่ยช่วยกันระดมทุนเรี่ยไรแล้วก็ช่วยกันบริจาครับบริจาคข้าวของเพื่อไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยนะคะ เป็นไงคะ สายทานเสื้อแดงยังไงเนี่ยคนไทยก็ช่วยคนไทยด้วยกันจริงไหมคะ เดี๋ยวตามไปดูบรรยากาศกันนะคะ ภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นะคะ เป็นภาพที่ไม่สามารถหาได้ว่าจะมีคนเสื้อเหลืองนั่งอยู่และเสื้อแดงนั่งอยู่ตรงกลาง แต่พี่น้องเราเสื้อแดงค่ะ เสื้อสีอะไรแตกต่างทางความคิด แต่ว่าเราก็ยังอยู่ร่วมกันได้จริงไหมคะ อีกหนึ่งแขกสำคัญในวันนี้ที่เก๋ได้โอกาสได้คุยนะคะ พี่แป๊ะค่ะสวัสดีค่ะพี่ พี่แป๊ะคะงานคอนเสิร์ตวันนี้เป็นงานยังไงคะพี่จัดขึ้นเพื่ออะไรคะ
เขาเรียกว่า เป็นคอนเสิร์ตนำร่องฮะก่อนที่จะถึงคอนเสิร์ตใหญ่วันที่ ยี่สิบเก้า ที่จะถึงเนี่ยครับก็คือด้วยความจำเป็นและเร่งด่วนเราก็เลยมีมินิคอนเสิร์ต
เพื่อที่จะระดมทุนแล้วก็เปิดรับบริจาคข้าวของเครื่องใช้รวมทั้งเงินทองเพื่อช่วยเหลือกับพี่น้องที่ประสบอุทกภัยใช่ไหมคะ
ระดมทุน ครับ
ค่ะพี่แป๊ะคะนิดนึงเสื้อเนี่ยทำไมโลโก้แปลกๆนี่คืออะไร
สวยไหมฮะ
อ่าสวยค่ะ
พี่น้องฮะทำบุญสองเด้งก็คือซื้อข้าวพี่น้องเรา เพื่อไปช่วยพี่น้องเรา
อืม People Plus
ใช่ครับช่วยทั้งพี่น้องเกษตรกรช่วยทั้งพี่น้องที่ประสบอุทกภัย
ก็คือ People Plus เป็นโลโก้ของพี่น้องที่ผลิตข้าวอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ
ใช่ไหมคะ ถ้ายังไงเนี่ยใครเห็นโลโก้เนี้ยอย่าลืมช่วยกันอุดหนุนนะคะ เป็นข้าวของพี่น้องเสื้อแดง โอเคค่ะ เห็นว่าเดี๋ยววันที่ ยี่สิบเก้า จะมีงานคอนเสิร์ตอีกทีหนึ่งงานนั้นคืองานงานอย่างนี้เหมือนกันหรือเปล่าคะ
จะอยู่ในฮอลล์ใหญ่ฮะ
อืมก็คือจัดฮอเป็นงานคอนเสิร์ตเพื่อที่จะระดมทุนแล้วก็
เพื่อไปช่วยเหลือ
รับบริจาคเหมือนกันเพื่อไปช่วยเหลือพี่น้องอีกทียังไงเนี่ยถ้าเกิดใครพลาดงานนี้
ครับ
ไม่เป็นไรวันที่ ยี่สิบเก้า ไปเจอกันที่อย่าลืมมาเจอกันที่อิม เลียนชั้นหกนะคะ
ไปไหนไปกัน ไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เรื่องราวข่าวสารเต็มจอถ้าแรงยังมีพอเข้ามาเถอะแกจะพา
และนี่นะคะคือส่วนหนึ่งของห้องคัดแยกที่พี่น้องเราเนี่ยพอได้รับของบริจาคมาก็จะมีการแบ่งข้าวสารจากถุงใหญ่มาเป็นถุงเล็กข้าวของต่างๆเนี่ยเอามาเป็นถุงเล็กๆเพื่อจะได้คอยส่งให้พี่น้องที่ประสบภัยอะนะคะ เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศงานรับบริจาคในวันนี้จริงๆงานนี้เป็นงานรับบริจาคของพี่น้องชาวเสื้อแดงนะคะแต่เรารับบริจาคจากพี่น้องที่ไม่เลือกสีไม่มีการแบ่งสีใดทั้งสิ้นในวันนี้เพื่อช่วยเหลือพี่น้องคนไทยด้วยกันข้าวของที่เอาไปแจกก็แจกให้กับพี่น้องทุกคนที่ประสบอุทกภัยที่ประสบความลำบากยากแค้นอยู่นะคะนาทีนี้คงต้องพึ่งใครไม่ได้นอกจากประชาชนคงต้องช่วยเหลือกันเองเนาะโอเคค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหามีงานคอนเสิร์ตใหญ่เพื่อช่วยเหลือพี่น้องนี่เหมือนกันใครว่างใครพอมีทุนมีทุนทรัพย์มีอะไรเข้ามาช่วยเหลือกันได้นะคะและเจอกัน ยี่สิบเก้า สิงหาอีกทีค่ะกิ๊บเก๋พาเที่ยววันนี้คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้และเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะดูกันค่ะว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันบายค่ะ ข้าวสารเนี่ยเป็นข้าวสารอย่างดีด้วยนะถุงอย่างดีแต่ที่สำคัญนี่มาดูนี่ดีกว่าโทษนะคะ ปลากระป๋องที่ใช้นะคะโรซ่าค่ะไม่ใช่ชาวดอยรับรองค่ะว่าไม่เน่าแน่งานนี้